กรี๊ดมากค่ะ
iPad ที่ใฝ่ฝันที่แม่ค้าอยากจะแพ็คบ้าง ในวันนี้ลูกค้าก็เครดิตผ่านให้เราแล้วค่ะ ใครบอกลูกค้ารอแต่เครดิตผ่านแม่ค้าก็รอแพ็คของหัวใจจะวายเล่าเล่าน้องคนนี้ผ่อนมาจริงๆสัปดาห์ละห้าร้อยเองนะ แต่ผ่อนมาก็ได้สักพักแล้วถึงวันเกิดโปะยอดมาเลย สองพัน เครดิตผ่านดิคะไหนๆก็วันเกิดจัดของแถมให้ไปเลยโคตรแน่นโคตรจุกถ้าไม่เชื่อก็นับเอาแล้วกันว่ามันกี่ชิ้นมองแน่ไม่เห็น iPad แล้วนะ แต่มันจะปังกว่านี้ถ้าเรายัดของแถมให้หมดภายในกล่องเดียว เกิดมาแบบนี้แล้วทุกคนดูเอานะกล่องไซส์นี้ไซส์ดีแล้วนะคะ เอาของน้องลงใส่สรุปได้แค่เคสกับ iPad ค่ะทุกคน
แต่เอาเถอะเอาเถอะใครจะไปยอมลดของแถมเพื่อลูกค้า เราก็ต้องจัดอีกกล่องนึงให้ของแถมไปเลยค่ะ
และกล่องอีกใบหนึ่งก็ไม่ใช่ไซส์ B หรือว่าไซส์ C แต่เป็นไซส์ D เหมือนกัน เอาจริงๆตั้งแต่เปิดร้านมายังไม่เคยให้ของแถมเยอะขนาดนี้เลยนะคะสำหรับผ่อนไปใช้ไปให้ขนาดนี้แล้วต้องซื้อแล้วนะ
อีแม่ค้าร้านนี้ก็โดนบ่นแทบตายว่าแม่ค้าปล่อยเครดิตผ่านช้าจังแม่ค้าก็เลยจัดของแถมเพื่อไถ่โทษลูกค้า ใครสนใจผ่อนไปใช้ไปแนะนำร้านสิริภาอิดโฟนได้นะ อัปเดตตัวตนผ่าน story ทุกวันเลยไม่โกงแน่นอน